Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องหลักบทสลับฉากฉากที่สามวิหารที่ล่มสลายแล้วแล้วก็ผมแนะนำให้ปิดคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าภายในวิดีโอนี้นั้นอาจจะมีเนื้อหาที่จะไปสปอยเพื่อนๆตอนเล่นเข้านะแต่ถ้าใครเล่นจบแล้วหรือไม่ค่อยแคร์กับการถูกสปอยเนื้อหาสักเท่าไหร่เราก็สามารถไปคุยกันต่อได้ครับ เรื่องราวของบทสลับฉากฉากที่สามวิหารที่ล่มสลายนั้นมีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความลับที่ถูกเปิดเผยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตัทาราสึนะว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นเบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดเป็นฝีมือของหนึ่งในสามผู้บริหารที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างดอทโทเร่อีกทั้งยังมีเรื่องราวที่ชวนปวดหัวอย่างการที่ตัวของสกาลามุชนั้นพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โดยการลบตัวเองออกไปจากต้นไม้เออร์มินซูต้นไม้ที่ได้เก็บงำข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในเทรแวตเอาไว้ โดยหากต้นไม้ต้นนี้นั้นมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรเกิดขึ้นภายในแล้วแล้วก็ทวีปเทรแวตหรือโลกแห่งนี้นั้นก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเองครับ โดยท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่าตัวของสการามุชนั้นจะพยายามเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อย่างไร โชคชะตาของเหล่าผู้คนที่เขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็กลับไม่เปลี่ยนแปลงครับ หรือเรียกง่ายๆว่าถึงแม้ตัวของสการามุชจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเพื่อนๆของเขาที่ทาทาราสึนะก็ตาม ยังไงเพื่อนๆของเขาที่ทาทาราสึนะนั้นก็มีชะตากรรมที่จะต้องจากไปอยู่ดีครับ โดยหากเรามองดูผิวเผินแล้วแล้วก็มันก็เป็นเหมือนกับว่าภารกิจที่ตัวของสการามุชนั้นต้องการจะทำให้สำเร็จนั้นมันดันไม่สำเร็จครับ และมันก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าเศร้าอย่างมากนะครับสำหรับสการามุชที่เขานะมีความต้องการจะช่วยเหลือเพื่อนพ้องของตนเองและลบล้างความผิดบาปที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ในอดีตในฐานะของฟาทุยนะแต่หากเราลองมองลึกลงไปในเรื่องราวเหล่านี้ครับผมเชื่อว่ามันมีเรื่องราวบางอย่างที่ทางผู้พัฒนานั้นต้องการจะสื่อมากกว่าความเศร้าเสียใจของเรื่องราวในอดีตจากหนุ่มน้อยที่ชื่อว่าสกาลามุชการที่สกาลามุชนั้นยอมเสียสละตนเองบนพื้นฐานของความคิดที่ว่าหากไม่มีเขาสักคนไปปรากฏตัวหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเพื่อนๆของเขาเพื่อนๆของเขาที่ทาทาราสึนะนั้นก็คงจะไม่ตาย นั่นเป็นชุดความคิดที่เสียสละและน่ายกย่องอย่างมากครับซึ่งหากการเสียสละของเขาในครั้งนี้นั้นถูกเล่าในบริบทอื่นๆด้วยแล้วก็ตัวของเขาก็คงกลายเป็นฮีโร่ที่น่าจดจำไปนานแล้วครับซึ่งถ้าเกิดใครจำพล็อตเรื่องแนวนี้ได้ก็จะนึกถึงตัวของสไปเดอร์แมนนะครับที่เหล่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยจำเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวของสไปเดอร์แมนนั้นเนี่ยครับได้ทำการซ่อมแซมเหล่า multiverse นั่นเองนะโดยแลกกับการที่เหล่าผู้คนจะลืมการมีอยู่ของเขาไปแต่การเสียสละของสกาลามุชในเรื่องราวนี้ครับมันดันไปข้องเกี่ยวกับเรื่องราวที่ตัวของสกาลามุชนั้นไม่มีวันที่จะแก้ไขมันได้โดยสิ่งที่เขาไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือชะตากรรมนั่นเองครับในโลกของสายธารแห่งโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ที่เหล่ามวลมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆนั้นไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจมันได้เรื่องราวเหล่านี้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างมากครับดังนั้นเราคิดจริงๆเหรอครับว่ามนุษย์ตัวเล็กๆหรือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอันกระจ้อยร่อยแค่ชีวิตเดียวนั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคนนับร้อยนับพันได้คำตอบก็คือไม่ครับสิ่งที่ทางตัวเกมต้องการจะนำเสนอให้เราเข้าใจก็คือชะตากรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยในช่วงสุดท้ายของเรื่องราวบทสลับฉากฉากที่สามวิหารที่ล่มสลายเราและไพมอนเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมายังห้องพักของตนเองครับแต่สิ่งที่ตัวของเราพบก็คือกาน้ำที่ล่วงหล่นลงมาแตกอยู่ที่พื้นเมื่อเห็นดังนั้นตัวเราเนี่ยก็ตกใจนะครับแล้วก็นึกขึ้นมาได้ในทันทีว่าสาเหตุที่กาน้ำเนี่ยมันตกลงมาแตกตรงพื้นมันก็เป็นเพราะว่าตัวของไพมอนตื่นตกใจในเรื่องราวของสกาลามุชนั่นเองครับตัวของเธอเนี่ยจึงได้เผลอไปชนเข้ากาน้ำจึงหล่นลงมาแตกแต่ว่าเรื่องราวการตกของแจกันเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าตัวของสกาลามุชนั้นได้ทำการลบประวัติของตัวเองในฐานะของฟาทุยออกไปหมดแล้วดังนั้นครับไพมอนก็ไม่น่าจะมีอากัปกิริยาการตกใจเกี่ยวกับสกาลามุชและพุ่งไปชนกาน้ำให้มันตกลงมาแตกได้ความคิดเหล่านี้นั้นแล่นเข้ามาในหัวเราอย่างรวดเร็วครับซึ่งมันก็เต็มไปด้วยข้อสงสัยต่างๆนานานะว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่ซึ่งในขณะที่เราคิดเรื่องราวเหล่านี้อยู่ภายในใจนั้นก็ราวกับว่ามีใครสักคนที่สามารถอ่านความคิดเราออกและเฝ้ามองเราอยู่ตลอดเวลาครับทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงของหญิงสาวดังขึ้นมาโดยทั้งตัวเราและไพมอนก็ได้ยินเสียงแบบเดียวกันเสียงเสียงนั้นได้พูดขึ้นมาว่าฟังดูแล้วเธอคงสับสนน่าดูสินะฉันเข้าใจถึงความรู้สึกของเธอดีไม่ว่าใครที่ได้มารู้เรื่องราวพวกนี้ก็ต้องรู้สึกสับสนงุนงงกันทั้งนั้นแต่ว่าน่าเสียดายจังโชคชะตาของทวีปเทรแวตนั้นไม่อาจสั่นคลอนได้ง่ายๆเทพเจ้านั้นมีโอกาสทำสำเร็จเพียงน้อยนิดและอย่าถามถึงตัวตนที่ไม่ใช่เทพเจ้าเลยมันพูดยากหากจะให้พูดง่ายๆก็คือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อยนั้นเวลาไปชนกิ่งไม้แล้วอาจทำให้กิ่งไม้สั่นไหวก็จริงทว่าการเอียงหรือการเบี้ยวหรือการสั่นนั้นมันไม่เท่ากับการย้ายตำแหน่งโชคชะตาเองก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันซึ่งมันก็เหมือนกับกาน้ำที่ตกลงบนพื้นนี่แหละอาจจะมีแมวบางตัวที่ไปปัดมันตกลงมาแตกก็ได้หรืออาจจะเป็นนกที่บินมาชนมันตกก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือกาน้ำมันก็ตกลงมาแตกอยู่ดีเมื่อพูดมาถึงจุดนี้ครับเสียงของหญิงสาวปริศนาก็ได้หายไป และทิ้งปมปริศนาให้ผู้เล่นอย่างเรานั้นสงสัยกันนะครับว่าเธอเป็นใครกันแน่ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความน่าจะเป็นของเสียงปริศนานะครับผมก็คงจะต้องอธิบายถึงข้อสังเกตที่ผมมันได้พบเจอครับข้อสังเกตแรกที่ผมพบเจอนั้นมันเกี่ยวข้องกับความสามารถของเสียงปริศนาที่เราพอจะสามารถสังเกตได้ง่ายๆครับสิ่งสิ่งนั้นก็คือตัวเธอสามารถที่จะอ่านความคิดในจิตใจของเราได้โดยในตอนแรกที่ตัวของเราเนี่ยมองไปที่แจกันแล้วคิดอยู่ในใจครับตัวของเธอก็รู้ได้ในทันทีว่าเราคิดอะไรอยู่ซึ่งเธอเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านใจของคนอื่นได้ตัวละครที่มีสเกลพลังแบบนี้ได้นะเนี่ยในเนื้อเรื่องก็เห็นทีว่าจะมีเพียงแค่ตัวเดียวที่เห็นชัดๆนะครับซึ่งเธอก็คือนาฮิดะอาคอนหรือเทพแห่งไม้นั่นเองครับแต่อาคอนหรือเทพแห่งไม้นั้นก็ถือได้ว่ามีดีกรีเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญากันเลยทีเดียวครับดังนั้นข้อสังเกตแรกเราจึงอาจคิดได้ว่าตัวของเจ้าของเสียงปริศนาเนี่ยอาจมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเทพเจ้าหรืออาคอนนั่นเองข้อสังเกตที่สองตัวของเธอรู้ว่าประวัติศาสตร์ในทวีปเทรแวตนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกทั้งยังรู้ด้วยว่าใครเปลี่ยนแปลงได้บ้างนะครับจากคำพูดที่ว่าโชคชะตาของเทรแวตนั้นไม่อาจสั่นคลอนได้ง่ายๆเทพเจ้ามีโอกาสเพียงน้อยนิดที่จะทำสำเร็จคำพูดเหล่านี้ครับล้วนยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเธอนั้นเป็นหนึ่งในคนที่ล่วงรู้ความลับที่น้อยคนเท่านั้นจะรู้ได้จากข้อสังเกตทั้งสองข้อนี้ครับมันจึงทำให้เราเนี่ยสามารถพอที่จะสโคปตัวละครลงได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวซึ่งตัวละครที่เป็นเจ้าของเสียงปริศนาตามความคิดเห็นของผมนั้นมีความเป็นไปได้อยู่ด้วยกันทั้งหมดสองตัวละครครับตัวละครแรกผู้ใช้พลังของตนเองในการปิดบังโชคชะตาของฝาแฝดใน quest เนื้อเรื่องหลักสุดท้ายของซูเมรุครับเราจะได้พูดคุยเพื่อถามเรื่องราวต่างๆกับนาฮิดะซึ่งหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือนาฮิดะบอกกับเราว่าเธอได้ใช้พลังของเธอเนี่ยตรวจสอบเข้าไปในเออร์มินซูและได้พบกับข้อมูลของฝาแฝดเราอยู่ภายในนั้นครับโดยมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆเนื่องจากตัวของเราและฝาแฝดของเรานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดินทางมาจากสถานที่อื่นๆหรือว่าง่ายๆก็คือเราไม่ใช่คนของเทรแวตนั่นเองครับซึ่งจากคำอธิบายของนาฮิดะนั้นเนี่ยฟาทุยจะเรียกสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนของเทรแวตว่าผู้มาเยือนนั่นเองครับโดยเราเนี่ยก็เป็นผู้มาเยือนลำดับที่สี่นะอีกทั้งตามคำอธิบายหรือตามหลักการแล้วเนี่ยครับการที่เราและฝาแฝดของเราไม่ใช่คนในทวีปเทรแวตก็เท่ากับว่ามันไม่น่าจะมีข้อมูลของเราและน้องสาวเนี่ยลงไปบันทึกในเออร์มินซูครับเพราะเออร์มินซูเนี่ยจะบันทึกข้อมูลของคนในทวีปเท่านั้นนะนะดังนั้นครับการที่นาฮิดะได้พบเจอกับข้อมูลของฝาแฝดเราจึงเป็นอะไรที่แปลกอย่างมากครับซึ่งนาฮิดะก็ได้ค้นคว้าข้อมูลต่อไปและเธอก็พบว่าข้อมูลของฝาแฝดเรานั้นปรากฏขึ้นครั้งแรกเมื่อห้าร้อยปีก่อนในช่วงหลังสงครามแห่งหายนะของแคนเรียนั่นเองครับจากข้อมูลในเออร์มินซูนั้นได้ระบุเอาไว้ว่าหลังสิ้นสุดสงครามลงตัวของฝาแฝดเราก็ได้ออกเดินทางไปทั่วเทรแวตแต่ในขณะที่การเดินทางของเธอกำลังจะสิ้นสุดลงข้อมูลต่างๆเหล่านั้นกลับหายไป ซึ่งดูเหมือนกับว่าได้มีผู้มีอำนาจบางคนได้ใช้พลังของตนเองในการปิดบังโชคชะตาของเธอเอาไว้ครับอีกทั้งยังดูเหมือนว่าผู้มีอำนาจคนนั้นครับอาจมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับอบิสไม่มากก็น้อยอะนะดังนั้นตัวตนปริศนาที่มีพลังในการปิดบังโชคชะตาจากเทพแห่งปัญญาได้ผมคิดว่าช้อยนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับตัวละครตัวที่สองที่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเจ้าของเสียงปริศนาก็คือเทพแห่งกาลเวลาเอสทารอสหากจะพูดถึงเทพแห่งกาลเวลาแล้วเราก็เราก็คงจะต้องย้อนกลับไปนะจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งผมจะเล่าเหตุการณ์เหล่านี้ย่อๆแล้วกันนะส่วนฉบับเต็มเนี่ยสามารถกลับไปดูได้ครับในคลิปวิดีโอสรุปเนื้อหาทั้งหมดของเอนกาโนมิยะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะครับโดยในตอนแรกเริ่มนั้นมีดินแดนแห่งหนึ่งซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้ชื่อว่าเทรแวตครับดินแดนแห่งนั้นถูกปกครองโดยมังกรที่ดุร้ายทั้งเจ็ดอยู่มาวันหนึ่งได้ปรากฏสิ่งที่ต่อมานั้นพวกเราจะเรียกเขาว่าบัลลังก์ที่หนึ่งขึ้นมาครับบัลลังก์ที่หนึ่งนั้นเป็นเทพเจ้ารูปงามที่ไม่สามารถระบุเพศได้เขามีนามว่าฟาเนสฟาเนสได้ใช้พลังของตนเองสร้างเงาของเขาขึ้นมาอีกสี่ร่างและได้ร่วมมือกันจัดการกับเหล่ามังกรอันดุร้ายและท้ายที่สุดครับผลของสงครามก็คือฟาเนสและเงาทั้งสี่ของเขาได้รับชัยชนะไปหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับฟาเนสก็ได้สร้างแผ่นดินสร้างผืนอากาศสร้างสภาพแวดล้อมขึ้นมาและตั้งชื่อทวีปแห่งนี้ว่าเทรแวตซึ่งท้ายที่สุดครับเขาก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมานะรวมถึงเหล่าสรรพสัตว์ต่างๆก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันซึ่งข้อสังเกตตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจฟาเนสนั้นมีเงาอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่เงาแต่ตามตำนานนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่ามีเงาเพียงแค่หนึ่งเงาเท่านั้นที่ให้ความช่วยเหลือฟาเนสในการสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาซึ่งน่าจะรวมถึงมนุษย์ด้วยนะครับเวลาผ่านไปก็ได้ปรากฏบัลลังก์ที่สองขึ้นมาซึ่งพวกมันนั้นก็ได้เปิดสงครามกับบัลลังก์ที่หนึ่งโดยการต่อสู้ครั้งนั้นเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงพอๆกับสงครามในครั้งแรกส่งผลให้มนุษย์บางกลุ่มได้ตกลงไปยังส่วนลึกของโลกซึ่งต่อมาครับมนุษย์กลุ่มนั้นก็ได้กลายเป็นชาวเองกาโนมิยะที่เรารู้จักกันนั่นเองโดยชาวเองกาโนมิยะที่ได้บันทึกเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้นั้นเขาได้บอกว่าหลังสงครามนั้นพวกเขาไม่ได้รับการติดต่อจากสวรรค์อีกเลยแต่ก็มีเทพเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นที่คอยให้ความช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ซึ่งเทพองค์นั้นก็ใช้ชื่อว่าแอสทารอสหรือเทพแห่งเวลานั่นเองครับตรงจุดนี้แหละครับที่ทำให้เราสามารถคิดได้นะครับว่าการที่เทพแห่งเวลานั้นเป็นเทพตนเดียวที่คอยให้ความช่วยเหลือเหล่ามนุษย์นั้นมันมีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียวครับที่เขานั้นเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเงาทั้งสี่เงาเพียงหนึ่งเดียวที่ได้ให้ความช่วยเหลือฟาเนสในการสร้างมนุษย์และสิ่งมีชีวิตขึ้นมาครับและนี่ก็อาจเป็นเพราะแบบนี้นั่นเองครับการที่เธอนั้นมีส่วนร่วมในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันอาจทำให้เธอใจอ่อนและอยากที่จะช่วยเหลือมนุษย์ขึ้นมานั่นเองอะนะซึ่งคำว่าเทพแห่งเวลานั่นเองครับที่เป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้ผมคิดว่าเธออาจจะมีพลังในการที่จะสามารถสื่อสารกับเราได้อีกทั้งยังรู้ความเป็นไปทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเทรแวตนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลความเป็นไปได้ของเสียงปริศนาที่ปรากฏขึ้นในช่วงสุดท้ายของบทสลับฉากตามแบบฉบับของ Sketcho ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องราวนี้ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์จากเบาะแสต่างๆ หรือข้อมูลที่หาได้ภายในเกมเท่านั้นนะครับ ข้อมูลที่มาจากอนาคตจาก leak หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะไม่ได้มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ทั้งนั้นครับ ข้อมูลที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดนั้น จะมีก็แค่ที่ Official ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเท่านั้นครับ ดังนั้นในอนาคตเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราก็คงจะต้องเฝ้าดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเสียงปริศนานั้นเป็นใครกันแน่ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเสียงปริศนานั้นเป็นใครก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ